ข้อ14ให้ A เป็นเซตของจำนวนเชิงซ้อนทั้งหมดที่อยู่ในระนาบเชิงซ้อน โดยที่ z ลบ i ขนาดของ z ลบ i กำลังสองบวกขนาดของ z บวก i กำลังสองเนี่ยน้อยกว่า4ก็สมมติว่า z เป็น x บวก yi ขนาดของ z ลบ i บวกกำลังสองบวกกับขนาดของ z บวก i ยกกำลังสองน้อยกว่า4ก็แทนค่า z ด้วย x บวก yi เข้าไปก็จะกลายเป็น x บวก yi ลบ i แล้วก็คิดแค่ขนาดกำลังสองบวกกับขนาดของ x บวก yi บวก i กำลังสองน้อยกว่า4ก็คิดเลขออกมาก็จะกลายเป็นหาขนาดค่ะตัวแรกตัวซ้ายมือ ก็จะกลายเป็น x กำลังสองบวก y ลบ1กำลังสองขนาดของตัวที่2เป็น x กำลังสองบวก y บวก1กำลังสอง น้อยกว่า4กระจายออกมาก็จะกลายเป็น x กำลังสองบวก y กำลังสองลบ 2y บวก1บวก x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก 2y บวก1ลบ 2y บวก 2y ก็เป็น0 1บวก1เป็น2เราย้ายไปฝั่งนู้นก็จะกลายเป็น4ลบ2เหลือ2ฝั่งนี้จะเหลือ 2x กำลังสอง 2y กำลังสอง สมการก็จะลดรูปเหลือ 2x กำลังสองบวก 2y กำลังสองน้อยกว่า2หรือ x กำลังสองบวก y กำลังสองน้อยกว่า1ก็คือกลายเป็น ส่วนพื้นที่ที่อยู่ภายในวงกลม1หน่วย ตัวนี้พี่พอมาอันนี้พี่ไม่ได้ไฮไลท์เดี๋ยวพี่จะทำอย่างอื่นเนาะ เดี๋ยวไม่เห็นแต่ให้รู้นะอันเนี้ย พื้นที่เราต้องการคือตัวที่อยู่ทั้งหมดในที่อยู่จุดที่อยู่ในวงกลมทั้งหมด จุดที่อยู่ในวงกลมทั้งหมดคือ A คือ เขาก็ถามว่าถ้า W อยู่ใน A พี่มา เขาก็ส่วนจริงของ W ตัวนี้จะอยู่ใน A ด้วยไหมจะอยู่ในวงกลมจะยังอยู่ในวงกลมอยู่ไหม เราก็ ถ้าเรารู้จำนวนเชิงซ้อนตัวหนึ่งเราอยากหาส่วนจริงของมัน เราอยากจะพลอตตำแหน่งของส่วนจริงของมันนะเราก็ง่ายๆเลยก็คือการเซตส่วนจินตภาพเป็นศูนย์ พูดง่ายๆมันก็คือการ project จาก W น่ะลงมาที่แกน x เลย หาเซต y เป็นศูนย์เนาะเซต y เป็นศูนย์เพราะฉะนั้นส่วนจริงของ W อ่ะจะอยู่ตรงนี้ อยู่ในวงกลมไหมก็อยู่ใช่ไหมถ้าอยู่ในวงกลมก็เป็นเซตเป็นสมาชิกของ A เพราะฉะนั้นข้อกก็ถูก ข้อขอ conjugate ของ W อยู่ใน A ไหม ถ้า W อยู่ใน A conjugate ของมันอยู่ใน A ไหมมันก็คือการ กลับเครื่องหมายส่วนจินตภาพจากบวกเป็นลบลบเป็นบวก กลับเครื่องหมายก็คือการสะท้อน จุด point W เนี่ยตามแนวแกน x ลงมา จากถ้า W อยู่ข้างล่างอยู่ข้างบนอยู่บนแกน x ก็สะท้อนลงมาข้างล่าง อยู่ข้างล่างก็ขึ้นกลับขึ้นไปข้างบน ก็คือ ความห่างจากแกน x ของ w กับ w conjugate เนี่ยมันเท่ากัน เพราะฉะนั้นถ้า w มันอยู่แต่เพียงแต่มันอยู่คนละฝั่งเท่านั้นเอง ถ้า w อยู่ในวงกลม 1 หน่วย w conjugate ของมันก็จะยังคงอยู่ในวงกลม1หน่วย เพราะฉะนั้นก็ยังอยู่ใน A นะข้อขอก็ถูก ข้อคอ w กำลังสอง w กำลังสองหน้าตาเป็นยังไง มันก็จะเป็นมุมของมันก็จะอยู่ในนี่แหละ อยู่ใน360นี่แหละแต่เป็น2เท่าของ w ใช่ไหมคะ แต่ว่า ขนาดของมันอ่ะ อันนี้พี่พอดวงกลมสีส้มขึ้นมา อีกนี่ อันนี้เป็นขนาดที่แท้จริงของ w นะ ที่มันน้อยกว่า1ถ้า w มันน้อยกว่า1มันยกกำลังสองค่ะ w สมมติเป็น 0.9 เนี่ยมันยกกำลังสองก็เป็น 0.8 เอง มันจะยิ่งน้อยกว่า1ไอ้ยิ่งน้อยกว่า w อีก เพราะฉะนั้นเนี่ย พอยของมันจะพอดได้ประมาณไหนอ่ะก็จะเป็นจุด มุมของมันอ่ะ ก็จะเป็นมุมสักมุมหนึ่งใน360นี่แหละ แต่ว่าขนาดของมันอ่ะ จะเข้าใกล้จุดศูนย์กลางจุด00เนี่ย ยิ่งกว่า w สินะคะ ก็คือเพราะว่าขนาดของมันจะเล็กลง เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า w อยู่ w กำลังสองก็ยิ่งต้องอยู่ ยิ่งW อยู่ใน A w กำลังสองก็ต้องอยู่ใน A ด้วย เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ ถูกทั้ง3ข้อเลยค่ะกขคก็ถูกหมด ข้อ15ข้อ15เขาให้เวกเตอร์พิกัดฉาก3มิติมาให้ u cross v ตั้งฉากกับ w ให้หาค่า a นะคะ ค่า a เป็น ตัวแปรอยู่ใน เวกเตอร์ w ก็จะรู้เราก็จะ รู้ว่า scalar triple product ของ w dot กับ u cross v เป็น0เพราะว่า w มันตั้งฉากกับ u cross v u cross v เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ หาค่าของ scalar triple product ก็คือ หา det ของเมทริกซ์ที่ เราฟอร์มขึ้นมาจากการเอาสัมประสิทธิ์ของ เวกเตอร์มาตั้งนะคะ แถวที่1ก็จะเป็นสัมประสิทธิ์ของเวกเตอร์ w ก็จะเป็น 4 3 a เป็นแถวที่1 u แถวที่2ก็จะเป็น u นะคะ ก็จะเป็น2 ลบ 1 2แถวที่3ก็จะเป็นลบ 1 ลบ 2 3นะแล้วก็หา det ออกมา det ของเมทริกซ์3คูณ3ก็ ก็เป็น 4 คูณกับเมทริกซ์ตัดแถวที่ 1 หลักที่ 1 ออก ก็เป็นลบ1 2ลบ1 2ลบ2 3ลบกับ 3 คูณกับ det ของเมทริกซ์ที่ตัดแถวที่ 1 หลักที่ 2 ก็จะเป็น 2 2ลบ1 3บวกกับ a คูณกับ det ของเมทริกซ์ที่ตัด แถวที่ 1 หลักที่ 3 ก็จะเป็น2ลบ1ลบ1 2นะคะ ก็คิดเลขออกมาก็จะเป็น4คูณกับลบ1คูณ3ลบกับลบ2คูณลบ2คูณ2ลบกับ3ตัว det ก็จะเป็น2คูณ3ลบกับลบ1คูณ2บวกกับ a det ของมันก็จะเป็น2คูณลบ2ลบกับลบ1คูณลบ1คิดเลขออกมาค่ะก็จะเป็น4คูณกับลบ1คูณ3เป็นลบ3ลบ2คูณ2เป็นลบ4เจอลบข้างหน้าเป็นบวกลบ3บวก4เป็น1ตัวที่2เป็น2คูณ3เป็น6ลบ2คูณ2เป็นลบ2เจอลบข้างหน้าก็จะเป็น6บวก2ตัวที่3ก็เป็น2คูณลบ2เป็นลบ4ลบ1คูณลบ1ก็เป็น1ลบกันก็จะเป็นลบ4ลบ1นะ สรุปแล้วW dot กับ U cross V ก็จะกลายเป็น4ลบกับ3คูณ8เป็น24ลบกับ 5a ต้องเท่ากับ0เพราะว่า มันตั้งฉากกัน ได้ a เป็นลบ4ลบ20ลบ 5a เท่ากับ0 a ก็เป็นลบ4ก็ตอบ ข้อ16โจทย์ให้ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากมา ก็ กำหนด point มา แทบจะครบแล้วค่ะแล้วก็ให้เซตามา ให้หาว่า sec เซตาเป็นเท่าไหร่ sec เซตามันเป็นมุมที่อยู่ระหว่างเวกเตอร์ CA กับเวกเตอร์ CE เพราะฉะนั้นเราต้องหาเวกเตอร์ CA CE ก่อน CA หาจุด A หากับหาพิกัดจุด A น้องก็ดูว่า A มันคือการ project B มาลงมาแกน Y การ projection คือการ ก็ใช้จาก B ลงมาแกน y ก็คือให้เซต x เป็น0 A ก็จะเป็น0 1 0 เพราะว่า B เป็น1 1 0 เซต x เป็น0ก็จะกลายเป็น A เป็น0 1 0 เวกเตอร์ CA ก็เอาพิกัด A ตั้งลบพิกัด C ก็จะเป็น0 1 0ลบ1 2 0ออกมาเป็นลบ1นะ0ลบ1เป็นลบ1 1ลบ2 1ลบกับ2เป็นลบ1 0ลบ0เป็น0 CA ก็จะกลายเป็นลบ1ลบ1 0จุด E เทียบกับจุด F เราจะหาพิกัดจุด E แล้วก็ดูง่ายๆดูจุดที่ใกล้มันมากที่สุดก็เป็นจุด F จุด F เนี่ย จุด E ก็คือการเอาจุด F เลื่อนไปทางแกน y จาก1เป็น2หน่วย นะคะเพราะฉะนั้นจาก F เป็น0 1 2ทำหาพิกัดจุด E ก็เป็น0 2 2แก้พิกัดจาก y ให้เป็น2หาเวกเตอร์ CE ก็ เอา พิกัด E ตั้งลบด้วยพิกัด C ก็จะเป็น0 2 2ลบ1 2 0คิดเลขออกมาก็เป็นลบ1 0 2 x y z นะพิกัด x y z ก็ รู้ CA รู้เวกเตอร์ CA รู้เวกเตอร์ CE ก็ หามุมระหว่างมันได้นะคะ ก็ CA dot CE CA มา dot กับ CE ก็จะเป็นลบ1คูณลบ1ลบ1 0 0 2ก็รวมกันเป็น1 CA dot CE ก็คือเป็นเอา dot กันก็คูณพิกัด x คูณพิกัด x พิกัด y คูณพิกัด y พิกัด z คูณพิกัด z เป็น1ขนาดของ CA ก็จะเป็น square root ของ1ลบ1กำลัง2บวกลบ1กำลัง2ก็เป็น root 2 square root ของ ขนาดของ CE ก็จะเป็น square root ของลบ1กำลัง2บวก2กำลัง2ก็เป็น root 5คูณกับ cos theta เท่ากับ1 1คือ CA dot กับ CE เพราะฉะนั้น cos theta คูณ root 10เป็น1 sec theta ก็คือ root 10นะคะ ก็ตอบแหละ